จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าจ้ามื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้มาตกกาอีกเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นตาที่สองเด้อค่ะ ตาแรกกัน งามแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องกำลังยาว สิ้นเดือนพอดีค่ะดำได้ดำ ถ้าเป็นฝนบ่ทันมาพวกเฮาก็สิสูบน้ำดำถ่าพ่อแม่พี่น้องพอได้ห้องทอง อันนี้พ่อกับลูกพากันสูบน้ำใส่มื้อเช้าเด้อค่ะ ประจำแม่บ้านสิพายางให้เบิ่ง ไอ้ฟ้าเพิ่นกำลังขาดอยู่ค่ะพุ่น เพิ่นไถแล้วแล้วเพิ่นกำลังขาดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้แดดเป็นอากาศจังไดบุมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเป็นแหล่ๆครึมๆมืดๆแดดๆเป็นเที่ยวแดดเที่ยวครึมจังไดบุ พุ่นน่ะค่ะทางพุ่นแหล่ๆมืดๆจ้าแม่บ้านสิบ่เหาะบ่น้อมื้อแลงพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่12เด้อค่ะนี่8ค่ำซ้ำแม่พ่อแม่พี่น้อง อัน เที่ยตกวันพระเด้ค่ะ8ค่ำ15ค่ำฝนนี่มาวันพระ ให้แน่ลมค่ะพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ลมพัดใบอ้อยวีวีวี อ้อยกำลังงามค่ะได้กินน้ำโอ้ว่าหันเหลือโตนคัก เลี้ยงแอแมะอยู่พ่อแม่พี่น้อง ทั้งคนทั้งอ้อยล่ะค่ะ ให้แน่ฝนตกให้แล้วพากันตื่นแล้วทั้งคนทั้งอ้อยล่ะ พอดีมื้อนี้น้องต้นกล้าเพิ่นไปโอ้คุณได้มาแล้วตอนเว้าบ่ทันได้จบความขี่รถต่อยๆมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาแต่โรงเรียนค่ะ ครูบอกให้ไปเพิ่นเป็นป เพิ่นอยู่เพิ่นเป็นอ้ายป.6 แล้วค่ะเพิ่นเป็นป.6 แล้วขึ้นป.6 แล้ว รุ่นพี่ป.6 แล้ว ครูก็เลยโทรให้มาว่าให้ไปพากันไปทำความสะอาดโรงเรียนพะนะค่ะ พากันไปของก็มา อ้ายเลยเฮ็ดผู้เดียวก่อน ไถแล้วแล้วก็ได้คาดเด้อค่ะ ไอ้ฟ้าคาดแล้วกัน พักไว้จักน้อยค่อยหว่านกล้าค่ะ ปีนี้ไอ้ฟ้าก็ขึ้นม.2เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องลางคนก็ถามว่า อันจบม.3แล้วสิไปต่อไสนายฟ้าติ ที่แท้เพิ่นบ่ทันได้จบเด้อค่ะนี่เพิ่นเฮาก็ขึ้นม.2ปีนี้ล่ะค่ะไอ้ฟ้า ต้นกล้าอยู่ป.6 ปีนี้ไอ้ฟ้าอยู่ม.2 ปีนี้ค่ะ <laughs> เพิ่นโตสูงซื่อ โอ้แดดแท้พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยอดสวาบดแน่เถาะ ขี้ฟ้ากับก้อนน้อยน้อยดิ โอ้ แดดคักแดดแน่วันนี้แหม เป็นตาดำดีแท้พ่อแม่พี่น้องคาดแล้วไหม อยากดำนาเด้บัดนี้เด้ เห็นกาเห็นน้ำแล้วก็อยากดำนาพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ากาแม่บ้านห่างห่างปีนี้เขาใหญ่แหมเป็นตาลกยากแต่พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าบ่ลกยากเด้ค่ะเพราะเราเอาขี้ควายใส่แหมพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากลกกาง่ายก็หาขี้ควายเด้อค่ะไปใส่ขี้หมูขี้ไก่แม่นเบิดค่ะลกง่ายเบิดแล้วว่าแต่ใส่ ตาดำดีบ่ฟ้า เห็นน้ำแล้วก็อยากดำนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ้าสิมาเร็วมือมาช้าหมู่ฝนปีนี้ก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นตาแห้งตาแล้งแท้ เอามาแล้วเพิ่นนั่น คือได้มาไวแท้แล้วล่ะบ่ เอา <laughs> ผมก็บ่ทันได้ตัดอยู่ผมยาวค่ะไปตัดเด้อมื้อแลงพากันไปตัดเด้อ กินอิหยัง
น้ำแม่ชอบไปว่าไทยหยัง
ไถยกร่องให้ สิแม่นตั่ว พอดีมียายมาบอกว่าให้เด็กน้อยสองคนไปรับจ็อบพะนะค่ะ อันยายสิปลูกมันบ่หลายดอก ก็เลยสิมาให้เด็กน้อยไปรับจ็อบพอได้ค่าขนม
งง
เออบดโดนๆจั่งซี้แหนะโอ้ก้อนใหญ่อยู่ตัวนี้ อย่าบอกเด้อว่ากล้าเฮาเหาะมื้อแลง <laughs> เอ้า
ไป
โอ้ดับแล้วซั่น หลายต่อสูบใส่น้ำเฮาสิม่ม แล้งบ่นี่ม่มนี่บ่นี่
โอ้แดงเสียวแล้วแดงเสียวแล้วแม่แดงเสียวแล้ว
ฝนสิมาง่ายบ่นี่ เฮาสิบ่ได้จับปลาซะบ่
แม่แดงแล้ว
ตาดำดีเนาะกล้าเนาะ แม่เห็นน้ำกับกล้าแล้วแม่อยากดำนา ขนาดฝนเตรียม <laughs> พูจั่งใดเดี๋ยวนี้ ฝนแดดมาแล้ว ไปคาดแล้วพักไว้จักหน้อยค่อยหว่านบัดนี้ จ้าบัดนี้อ้ายคาดแล้วแล้วบัดนี้ที่น้องเด้อค่ะ เปลี่ยนกันพ่อแม่พี่น้อง อันน้องกำลังอัน มอบจ้ะนี่ มอบตะกร้าให้มันแจบไหมคะพ่อแม่พี่น้อง เสียแขนยาวก็บ่ใส่บัดนี้ มึงแดดเพิ่นเนี่ยโอ้ยแดดแหม ขี้ฟ้าก็ก้อนน้อยก้อนนิดคัก เห็นบ่จ้า ตกกาตาที่สองของปี66เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง หัดเฮ็ดไว้จังซี่ล่ะค่ะเด็กน้อย บัดนี้ยามใหญ่มากก็สิบ่ลืมโอ้ เพิ่นนั่นคือลงแฮงแท้ๆ วิถีชีวิตแบบชาวนาค่ะ เป็นเขาไปทำงานกรุงเทพกรุงไทยกลับมาก็จำได้คือเก่าล่ะค่ะแต่เขาเคยเฮ็ดแล้วพ่อแม่พี่น้อง ได้ลูกได้เมียมาก็พา ลูกเมียเฮ็ดคือเก่า พ่อแม่พี่น้องบ้านพ่อแม่พี่น้องเอิ้นอีหยังก่อนนี่เอาไม้ลากจังซี่พ่อแม่พี่น้อง แม่บ้านก็เอิ้นบ่เป็นดอกเอิ้นว่าจั่งใดก็กล้า มอก <laughs> พ่อพาเอิ้นหมอกพะนะคะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นพาเอิ้นก็เอิ้นนำเพิ่นตัวหมอกติ หมอกให้ขี้ดินมันแจบเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องยามเฮาหว่านแล้วอั่นมันค่อยอั่น ยามกล้าขึ้นค่อยลกง่าย ก็ลกง่ายอีหลีเดะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สังเกตเบิ่งถ้าบ่หมอกจั่งซี้กันลกยากยาก โอ้แดดโอ้ยแดด จะย่างแฮงเด้อถ้ามีหินมีหยัง แต่ว่าขี้ฟ้าหลายหลายค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าฝนตกอีหลีเด้อมื้อแลงเด้อ ภาวนาอย่าให้ตกแรงนะคะ <laughs> แม่บ้านย้านกล้าเหาะค่ะ อดสวาอดสวาแน่แดดเอ้ย เอาลากรอบสุดท้ายแล้ว ลากไปลากมาก็แล้วแล้ว แดดให้แดดว่าพ่อแม่พี่น้องไข่แน่นเที่ยวบดดูอยู่ แดดก็ต้องจำใจได้เฮ็ดยามแดดล่ะพ่อแม่พี่น้อง อันค่ำมากก็ย่านถ้าเฮ็ดยามค่ำก็ย่านฝนห้ำ ย่านมันเหาะพ่อแม่พี่น้องย่านกาเหาะ ไปแล้วแล้วเขาห่มบ่นี่ฮ้อนแดด โอ้เย็นดีเด้บัดนี้พ่อแม่พี่น้องค่ำมาคือเป็นสีอึมครึมอึมครึมโอ้คือฝนสิตกเสียเนาะบัดนี้เนาะ บัดนี้อั่นให้ลูกมาหว่านเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องที่แรกพ่อหว่านแต่ของสิหว่านเองว่าซั่นไปแม่ก็เลยว่าให้ลูกหว่านเลย ทดสอบเบิ่งดูตานี่สิงามบ่ หว่านสองคนอ้ายน้อง แต่ว่าตาพ่อหว่านที่แรกห่างนี่นั่น เอาที่ที่ไว้ละดีแล้วก้านะ ค่อยลกง่าย โบะขึ้นมาแม่โบะ ถ้ามายำแต่ตะกร้าดิเพิ่นนี่ หว่านเลย หว่านจั่งใดก็หว่านว่าแต่เฮ็ดให้อั่นกระจายกันออก เฮ็ดให้อันนี้ออกกระจายออกจะเป็น ยุ่มเป็นยุ่ม เฮ็ดตากๆกันออก บ่อั่นเฮ็ดก็บ่รู้บ่เป็น หัดเฮ็ดก็เป็นบ่หัดเฮ็ดก็บ่เป็นจักเที่ย จักหน่อยใหญ่มาพ่อแม่เฒ่ามาก็สิได้เฮ็ดสู่พ่อสู่แม่กินเบิดนั่นล่ะ พ่อแม่เฒ่ามาเฮ็ดบ่ได้ก็แม่นลูกเฮ็ดให้กินคือเก่าหัดเฮ็ดไว้ละดีแล้ว โอ้ลมพ่อแม่พี่น้องเย็นดีเด้ บ่ลองก็บ่รู้ลอง ผิดลองถูกไปล่ะ บ่เฮ็ดจักเที่ยก็บ่รู้ซะเลย ลม ก็ติดตามตอนต่อไปเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ว่ากล้าเกิดมาสิเป็นจั่งใดสองอ้ายน้องเพิ่นหว่าน สิห่างหรือว่าสิถี่ หรือว่าสิเหาะซะล่ะมื้อแลง ก็บ่ฟ้าวหว่านดอกจ้ะ ก่อนเนาะ ไปเอามาหว่านให้มันแล้ว โอ้ย ลมพ่อแม่พี่น้องพัดโทรศัพท์วุ่นๆ รอชมตอนต่อไปเด้อค่ะ เวลาเกิดมาพุ้นล่ะค่ะ แม่บ้านสิมาพาถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่ ที่ไว้ละดีแล้ว คนไว้ โอ้ ลม เสียงลมพ่อแม่พี่น้อง เบิดไป หว่านเบิด จ้า พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมพวกเฮาทางเพจและทางช่องยูทูบค่ะ กราบขอบคุณหลายๆ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง กราบขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นำเด้อค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้พวกเฮาเสมอมาค่ะ คลิปนี้พวกเฮาก็ได้ตกกล้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้แม่บ้านก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ กันทุกผู้ทุกคนนะคะ พวกเฮาก็ขอขอบคุณที่มาติดตามนำจ้า มื้อนี้พวกเฮาก็ได้กล่าวว่า สวัสดีค่ะ ไป ขึ้นไปพุ้น ฝนสิมาแล้ว